พลเอกประยุทธ์กุมหำเดินตามก้นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ต้อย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 แต่พอถึงวันลงมือท่านเห็นไหมครับไม่ได้สนใจเลยดังนั้นผมจึงบอกวิธีการที่เขากำลังเริ่มในวันที่29พฤษภาคมก็จะไปจบดาบแรกจัดการคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ท่านต้องจำภาพ ที่พลเอกประยุทธ์ เอามือกุมหำไขว้วางขวาโน้มตัวเดินตามก้นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ต้อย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  มียิ่งลักษณ์ที่ไหน มีประยุทธ์ที่นั่น โน้มตัว มือกุมหำ เดินก้ม ค่อมเอียงหูฟังคำสั่งนายกพี่นอบพี่เทา แสดงอาการเหมือนสยบยอมเต็มที่ แต่พอถึงวันลงมือท่านเห็นไหมครับ พอถึงวันลงมือไม่ได้สนใจเลยว่าเมื่อก่อนจะพี่นอบพี่เทา มือไขว้วางขวา กุมหำกุมเป้า เดินตามก้น นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์พอเขาจะลงมือเขาก็จัดการยึดอำนาจสิครับสั่งควบคุมตัวเลย เอาไปกักขังไว้ที่บ้านเลย แล้วก่อนหน้านั้นล่ะครับ ที่ความลับเปิดเผย ก็ลุงกำนันเป็นคนเปิดเผยเองนี่ลุงกำนันสุเทพบอกว่าประสานงานกับผู้บัญชาการทหารบก6 เดือน ตั้งแต่ร่วมชุมนุมเพื่อจะหาทาง ให้เกิดสถานการณ์และทหารมารัฐประหาร ทำอะไรทั้งชุมนุมทั้งมีเหตุทั้งมีระเบิดทั้งมียิงกันทั้งมีผู้เสียชีวิต เขายังทำ ถ้าย้อนกลับไปอีก ยุบพรรคเพื่อไทย ประธานโทษครับยุบพรรคไทยรักไทย สมาชิกพรรค14 ล้านคน ได้คะแนนสูงสุด19 ล้านเสียง เขาก็ยุบเนี่ย ยุบพรรค ไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน ให้ใบแดง ประธานรัฐสภาเลยยงยุทธ เปลี่ยนมาเป็นกำนันชัย บีบกำนันชัยยุบพรรคพลังประชาชนแยกออกมา ลูกกำนันชัยก็คุณเนวินชิดชอบก็มาตั้งพรรคภูมิใจไทย พลังประชาชนก็ถูกยุบ ก็ถูกตัดสิทธิ์ ผมไม่อยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมองประวัติศาสตร์อย่างตัดตอน จะได้เห็นว่าการเมืองเขาน่ะ เขาอำมหิต เขาไม่มีจริยธรรม เขาไม่มีศีลธรรมนะ เขาทำเพื่อชัยชนะ ดังนั้นผมจึงบอกวิธีการที่เขากำลังเริ่มในวันที่ 29 พฤษภาคมก็จะไปจบ ดาบแรกจัดการคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดาบสองเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปจัดการผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล 151 คน ให้เป็นผู้แทนโมฆะ เนื่องจากใบส่งตัวสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะ ผู้เซ็น ไม่มีสิทธิ์เซ็น ผู้ลงนาม ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพราะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตั้งแต่ปี 2562 ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขาจะเดินไปอย่างนี้ ผมจึงต้องบอก แฟนคลับพรรคก้าวไกลสมาชิกพรรคและสสทั้งหลายว่า ท่านเตรียม เขาจะเดินไปอย่างนี้ล่ะ ให้เตรียมหาทางแก้ไข ว่าจะทำอย่างไรถึงจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้เพราะเขาเริ่มแล้วนี่ เคลียร์ลูกแล้ววันที่ 29 พฤษภาคมเคลียร์ลูกเรื่องนี้แล้ว แล้วก็จะเดินไป ตามที่ผมบอก ท่านทั้งหลายครับ แล้วทำไมเขาต้องการจะให้ผู้แทนราษฎร 151 คน ของพรรคก้าวไกลเป็นโมฆะ เพราะถ้าเป็นโมฆะเขาจะเลื่อนลำดับที่สองขึ้น ไม่ได้เลือกใหม่นะครับ เพราะไม่มีคุณสมบัติคะแนนที่นับไปแล้วนะ เป็นบัตรเสียไง ก็เอาลำดับที่สอง ขึ้นมาเป็น ผู้แทนราษฎรแทนสส ก้าวไกลหายไป151คน เลื่อนลำดับที่สองขึ้น แล้วก็ออกจากปากคนของลุงตู่แล้วครับ บอกว่าถ้าไม่มีก้าวไกลก้าวไกลเป็นโมฆะคะแนนที่เลือกสสพรรคก้าวไกลเป็นบัตรเสียจะมีสสรวมไทยสร้างชาติผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติ40กว่าคนที่ได้ลำดับที่สองถูกเลื่อน ขึ้นมาเป็นผู้แทนราษฎรแทน นี่มันประโยชน์ ตัวเองเลยนะนี่ฆ่าคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์เนี่ย มันจะมีอะไรมันจะต่างอะไรจากฆ่ามันเสียเอาเมียมันมาเห็นไหมครับ โจรชัดๆวิธีการโจร แล้วถ้าหากว่า รวมไทยสร้างชาติได้ผู้แทนเพิ่มอีก40กว่าคน รวมกันแล้ว ผมถามว่าทำไมอยากได้40กว่าคน เล่นเกมนี้ ก็ พาซื่อครับ คนของพลเอกประยุทธ์แกก็ตอบอย่างความจริงว่า รวมไทยสร้างชาติ ต้องได้สสมากกว่าลุงป้อม อ้าว นี่มันก็วนไปแข่งกันเหมือนเดิมอะ ลุงป้อมได้ลำดับที่2น้อยกว่าวันนี้ลุงป้อมมี41คนที่ได้ที่2ของลุงป้อมนี้มีไม่ถึง10คน ถ้าเลื่อนขึ้นมาก็ได้50กว่าแต่รวมไทยสร้างชาติได้ลำดับที่2คือที่1คือก้าวไกลที่2รวมไทยสร้างชาติเนี่ย40กว่าเขต รวมกันแล้วจะได้ผู้แทนราษฎร36บวก40 46เนี่ย ประมาณ81หรือ82คน โอ้ท่านทั้งหลาย นี่เพิ่มจำนวนสส แบบโจรๆเลยนะนี่ ถ้าออกวิธีนี้คือจบอย่างนั้นครับ ที่ผมพูดก็คือไม่ต้องการให้วิธีการนี้ของประยุทธ์ ทำสำเร็จ เราจะทำอย่างไร เราจะทำยังไงไม่ให้วิธีการที่การปล้นอำนาจของประชาชนโดยวิธีการนี้เนี่ย จัดการคุณพิธาว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่ปี 2562 แล้วนำคำวินิจฉัยนั้นไปยื่น วินิจฉัยคุณสมบัติของสสพรรค ก้าวไกล151 คน ว่า มีหนังสือส่งตัวไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะคนเซ็นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตั้งแต่ปี 2562 แล้ว มันนิติสงครามชัดๆ ท่านทั้งหลาย เขาทำได้หมดนะ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราจะแก้ไขอย่างไร นี่ต้องฝากไว้เป็นการบ้าน